สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ในตอนนี้เวลานี้ เรามาดูพลังงาน เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ พระพิรุณ พระนางเบญจกัลยาณี เขาว่าคุณ เขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขนะ เนี่ยพลังงานของคุณกับเขาตัวคุณเอง คุณใช้เวลา เขาต้องการใช้เวลา ทั้งคุณและเขาคบกัน หรือคุณทั้งเขาเคยผิดหวังเคยเสียใจมาก่อน ความรักนี้ค่อยใช้เวลาค่อยคบค่อยดูแลค่อยเหมือนความรักที่หยิบยื่นรักดีๆให้กันและกันน่ะ เมขลารามสูร ไม่เข้าใจกัน ขัดแย้ง แล้วเป็นอย่างไร ท้าววิรุฬหก เป็นพลังงานที่คุณก็รักเขา เขารักคุณ คุณและเขาต้องการความรัก ความสัมพันธ์ทางกายที่อบอุ่น คาดหวังกับ คุณคาดหวังกับเขาไว้สูง เขาก็คาดหวังกับคุณไว้สูง นะ เหมือนมอบพร้อมที่จะหยิบยื่นรักดีๆให้กัน แต่ไม่เป็นพลังงานที่ไม่เข้าใจกัน ขัดแย้งกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ความรักที่มีเรื่องราวเหตุการณ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มีเรื่องราวให้ให้แก้ไขอยู่ตลอดเวลาอยู่เรื่อยๆ ต้องด้วยความรอบคอบ ความเข้าใจ เพราะเป็นความรักเขาอะรู้สึกว่าตัวเขาเองอะผิดที่ทุกข์ที่เสียใจ เพราะคุณดูเขามีเรื่องราวหรือทำให้คุณทุกข์เพราะเขาเนี่ย เพราะเป็นตัวเขาเองคิดผิดตัดสินใจผิดพลาด แล้วเขาคาดหวังกับคุณไว้สูงและสมบูรณ์แบบอะไว้ไว้มาก รักที่ต้องใช้เวลา เรียนรู้นิสัยใจคอกันอะพระพิรุณแล้วนำความร่มเย็นมาให้คุณ คุณนำความร่มเย็นมาให้เขา แล้วเขาต้องการให้คุณมาดูแล ทั้งคุณและเขาอะคาดหวังเหมือนกัน ส่งเสริมสนับสนุนชีวิต มันดูเป็นเพื่อนคู่คิดดูแลชีวิต แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้อะ หรือคุณทั้งเขาคือเขาเองทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานการเงิน ความรักเป็นเป็นสองรองจากการประสบผลสำเร็จ เขาว่าคุณ หรือคุณก็ว่าเขา พระลักษมี ความรักที่หยิบยื่นรักดีๆให้กันนะ เพื่อให้ย้ำสามรักนี้ต้องใช้เวลา คิดผิดตัดสินใจผิดพลาดกับความรักมาก่อน ทำให้เข้าใจ เรียนรู้นิสัยใจคอกัน สัจธรรมที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ด้วยความรักความเข้าใจกันน่ะรักที่บริสุทธิ์ใจจริงใจ รักด้วยเหตุผล โดยโดยไม่หวังอ่ะไม่หวังแล้วคุณจะได้รับความรักที่ดีให้กันและกันถ้าคาดหวังไว้สูงไว้มากทำให้มีแต่อุปสรรคปัญหา เมื่อให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงใจจะได้รับความสุขพระ กุมารทอง รอคอย ความรักที่รอคอยความรักที่อดทนซึ่งกันและกันเพื่อฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา ให้สำเร็จสมหวังไปในอนาคตนำเรื่องราวที่ผ่านมามาปรับปรุงแก้ไข เรื่องราวต่างๆ จากไม่เข้าใจกัน กลับมาเข้าใจกันได้แล้วในในหัวข้อ คนที่อยู่ในใจคุณคนเนี้ยที่ไม่เข้าใจกันขัดแย้ง แต่คุณรักเขาเขารักคุณคาดหวังต่างคนต่างคาดหวังไว้สูงไว้มาก รักมีทุกข์กับความรัก รักที่ด้วยเหตุผลด้วยความเข้าใจก็จะสมหวังฝ่าฟันอุปสรรคไปได้เพราะว่าคุณเป็นคนหล่อคนสวยคนมีเสน่ห์ แต่ยังไม่ค่อยเข้าใจกัน แล้วเรามาดู ความรู้สึกนึกคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยู่ในใจคุณคิดรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณกับเขาหมายเลขสี่ หมายเลขสิบสองหมายเลขยี่สิบเจ็ดหมายเลขเจ็ดหมายเลขสิบห้าหมายเลขสามสิบหกหมายเลขสิบเอ็ดหรือไม่ก็เกิดปีจอ หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์หรือไม่ก็เกิดปีกุลหรือไม่ก็เกิดวันพุธ คิดรู้สึกอย่างไร เอาชนะใจคุณเอาชนะอุปสรรคปัญหาไม่ยอมแพ้พร้อมที่จะต่อสู้รักนี้ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค เริ่มต้นใหม่ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณคบกับคุณ คุณคือคนที่ใช่ที่เขาจะสร้างชีวิตความรักคุณกับเขาเพิ่งคบเพิ่งรู้จักกันเขาจะเอาชนะใจคุณ รักไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ยังไม่ได้ดังที่คิดที่หวังที่ต้องการได้ดังที่คิดหรือที่ เรื่องราวมีอุปสรรคมากมายให้แก้ไขน่ะเขาจะไม่ยอมแพ้จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาส่องมองคุณอยู่ เขาเป็นห่วงคุณอยากรู้ว่าคุณเป็นอย่างไรทำอะไรอยู่หรือเรื่องราวที่ผ่านมาจาก ทำอะไรไม่ได้รักไม่ได้ที่ผ่านมาปัจจุบัน อนาคต ว่าจะทำอย่างไรเขาเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เขาทำอย่างไรกำลังได้รับผลอย่างนั้น เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้เขาอยากรู้ว่าคุณเป็นอย่างไรทำอะไรอยู่ คุณมีอิทธิพลต่อหัวใจเขามากเขาห่วงใยคุณ ทุกอย่างยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการหรือเป็นเพราะเขาทำกับคนอื่นไว้เพราะเขามาพบมาเจอมารัก มาชอบคุณทำให้เขารู้สึกถึงความ ทำเคยทำไว้ได้รับผลอย่างนั้นอยู่ หรือทำกับคุณ แต่เขาไม่ยอมแพ้เอาชนะใจคุณคิดถึงนะครับคิดถึงนะคะคุณน่ารักสำหรับเขามากๆเขาอยากพูดอยากคุยอยากติดต่อสื่อสารมาหาคุณพูดคุยให้คุณเข้าใจเขา สองใบแม่หมอไม่เอาสับใหม่ เตรียมพร้อมวางแผนชีวิตแล้วที่จะสร้างครอบครัวชีวิตไปกับคุณเริ่มต้นใหม่กับคุณอะเริ่มต้นชีวิตที่ดีมีคุณเป็นคู่ เขาคิดรู้สึกคุณคือคนที่เขารักเขาจะแต่งงานเป็นครอบครัวสร้างครอบครัวร่วมยินดีนะต้องการให้คนอื่นมาร่วมยินดี ในความรักสำเร็จสมหวังแต่งงานกัน จากรักไม่ได้ก็รักได้ เขาหวังดีกับคุณ ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรไม่เลือกเขาเขาก็ยินดีกับคุณหวังดีความรักแล้วเขาว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีกับเขาห่วงใยเขารักเขา มอบสิ่งดีๆให้เขาตลอดเวลา เขาอึดอัดวิตกกังวล ความไม่เข้าใจกัน ความเศร้าความอึมครึมยังหาทางออกไม่ได้ว่าจะทำอย่างไรกับความรักนี้ จากอย่างเข้าใจถึงไกลถึงห่างถึงไม่เข้าใจกันแล้วเขาว่าเขาเข้าใจคุณคุณเข้าใจเขา รักที่ยังจับต้องไม่ได้ เขาคิดและรู้สึก คุณคือคนที่ใช่ เขาว่าคุณ เหมือนที่ผ่านมาที่เขาทำอะไรไม่ได้รักไม่ได้เขาไม่ได้รักคุณ เป็นเรื่องราวที่เขาอยากเริ่มต้นใหม่ คิดถึงคุณมาก แต่เขาเข้าใจที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเขากำลังได้รับผลทำอย่างไรได้อย่างนั้นเขารู้เข้าใจแล้วที่ผ่านมาแล้วว่าจะทำอย่างไรนะตอนนี้เพื่อความมั่นคงในอนาคต แล้วเรามาดูว่า ความคิด รู้สึกยังไงกับคุณอีก คิดรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ เขาจะทำอย่างไร ความคิดความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ ตัวเขาเองรักตราบนิรันดรไม่เปลี่ยนแปลงเขารักคุณ ห่างไกลใจจาง แต่เขากลัวคุณไม่รัก กลัวคุณหมดรัก นะใช้เวลา กลัวคุณหมดรักหมดเวลา แต่ตัวเขาเองมีแต่คุณ รักรักตราบนิรันดร เป็นทาสเธอ เขาเป็นทาสคุณ รักคุณ รักอย่างไม่มีเงื่อนไข เหมือนยอมอะ ยอมทุกอย่าง เป็นทาส ปอกลอก เขากลัว กลัวความผิดหวัง ความหลอกลวง แล้วเขาว่าคุณเขารักคุณ เขาจะเหมือนหยิบยื่นรักดีๆให้คุณ คุณเป็นกำลังใจให้เขาต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา อิสระ แต่เรื่องราวระหว่างคุณกับเขายังเป็นอิสระต่อกัน แล้วว่าคุณน่ะเป็นอิสระ พร้อมที่จะมีคนอื่นหยิบยื่นรักดีๆให้ แล้วเขาให้อิสระกับคุณ ว่าคุณจะเลือกเขาหรือไม่เลือกเขา เพราะเขารักคุณตราบนิรันดร กลัว แต่เขากลัวคุณหลุดลอยไปนะ ถ้าไม่สามารถรักษาคุณไว้ได้ เขาจะเสียใจมาก แต่เขาก็ให้อิสระคุณ ให้ความเป็นอิสระความสุขคุณที่จะเลือก เพราะเขาพร้อมหยิบยื่นรักดีๆให้คุณ แล้วคุณไม่เลือกเขา เขาก็จะยินดีด้วย แต่เขาก็จะเสียใจอะ ถ้าไม่สามารถรักษาคุณ แต่เขาก็จะไม่ยอมแพ้ เอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา เขาจะยอมคุณทุกอย่าง เป็นทาสคุณ แล้วเรามาดูว่า เขาจะทำอย่างไรอีก โซ่ทองคล้องใจอ่ะ คุณคือคู่ของเขา เขาต้องการแต่งงานกับคุณ เป็นครอบครัวพ่อแม่ลูก และเลิงไฟ เขาเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟ เขารักคุณ รู้สึกตัวเขาเป็นเหมือนแมงเม่าอ่ะ ที่รักที่หลงไหลหลงเสน่ห์คุณ คุณกับเขาแตกต่างกัน ชอบคนละแบบคนละอย่าง หรืออยู่ไกลอยู่ห่าง ว่าคุณกับเขาแตกต่างกันตอนนี้ คุณมีดีจึงไม่ง้อใคร เนี่ย คุณหล่อคนสวย คุณมีเสน่ห์ คุณจะมีคนมาให้รักให้ชอบมาก หรือไม่ตัวเขาเองอ่ะ เขาไม่เคยง้อใครค่ะ เขาจะง้อคุณ บุพเพสันนิวาส เขาว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน ไม่ว่าจะใช้เวลานานเพียงไร ไม่ว่าจะไกลจะห่างจะเกิดปัญหามากมายเพียงไร ในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กัน เข้าใจกัน ได้แต่งงานกัน ปมอดีตนะ มีเรื่องราวในอดีตที่ต้องแก้ไข เรื่องราวของเขาเอง หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เพื่อเป็นคู่กัน มั่นคงไปในอนาคต เขารักคุณตราบนิรันดรไม่เปลี่ยนแปลง แล้วเรามาดูว่า ที่อยู่ในใจเขา คิดและรู้สึกอย่างไรอีก อีกห้าใบ เขาอยากบอกอะไรคุณ คิดอย่างไรกับคุณ เขาบอกว่าเขาเห็นแก่ตัวและยังไม่บรรลุนิติภาวะ ยังไม่โต ยังรู้เท่าไม่ถึงการนะ โปรดยกโทษให้เขาด้วยที่เขาทำอะไรผิดไป เขาว่าเขาคิดถึงบทสนทนาและเสียงของคุณ ตลอดเวลา คิดถึงคุณ เรื่องนี้ระหว่างคุณกับเขายังไม่จบ ยังไม่จบแค่นี้ เขาจะต่อสู้ฝ่าฟันเอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคุณ เขาบอกว่าการเชื่อมต่อของคุณและเขาความรักเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะมีปัญหาซับซ้อนอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณและเขานะต้องมีเรื่องที่ต้องแก้ไขฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา เขารักคุณมากไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเขารักคุณรักตราบนิรันดรไม่เปลี่ยนแปลง แล้วความรักของคุณจะบอกคุณว่าอย่างไร จะเป็นอย่างไรจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือควรทำอย่างไร คนที่อยู่ในใจคุณน่ะเขาหัวใจเขามีคุณนะคะว่าคุณคือคู่พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา ความสัมพันธ์ในช่วงเวลาอันมหัศจรรย์สามารถจุดประกายใหม่ได้เริ่มต้นใหม่ได้ ปรับความเข้าใจกันได้นะมีความสุข ได้อะชีวิตแสงสว่างถึงมีอุปสรรคกันปัญหาก็มีทางออกได้ กรรมเทพบอกว่าเปลวไฟคู่คุณจะได้พบคู่ที่ดีนะแล้วคุณจะรู้ได้ด้วยคนคนคนนี้คือกระจกสะท้อนแห่งจิตวิญญาณของคุณและเขา ให้ทำให้เชื่อมต่อกันด้วยความรู้สึก ด้วยคุณรู้คุณสัมผัสได้ว่าว่าเขาคิดอย่างไรเป็นอย่างไรหรือคนคนนี้เหมือนกามเทพบอกว่าคือคู่ของคุณคนที่อยู่ในใจคุณนะเนี่ยที่คุณอยากรู้ความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณ ได้สำหรับว่าอย่างไรความรักความกตัญญูต่อหัวใจคุณเองต่อความรัก ความรักที่มีอยู่ในตอนนี้เพื่อดึงดูด ความรักที่ดีมากยิ่งขึ้นให้คุณกตัญญูต่อความรักของคุณและเขาความรักของคุณ เพราะไพ่พูดถึงความกตัญญูแล้วทำให้ความรักมั่นคงก้าวหน้า แล้วดึงดูดพลังงานความรักดีๆเข้ามาหาคุณ ค่ะขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ